เด็กสาวที่น่ารักในวัย สิบห้า ปี เธอกำลังค้นหาตัวเองในด้านความรัก เพราะเธอนั้นเอาแต่ตกปลาอยู่บนเตียง และไม่เคยคิดจะมีแฟนมาก่อน จนเธอเริ่มคิดว่าชาตินี้เธอจะโดนเจาะไข่แดงหรือไม่ สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่ในช่อง Sodmama Movie วันนี้ผมก็มีหนังวัยรุ่นสวีเดนเรื่องหนึ่งจะมาสรุปให้ทุกคนได้ฟังกัน ในเรื่องนี้มีชื่อว่า Bitter Sweetheart สองพันเจ็ด ลีน่าเด็กสาวน่ารักในวัย สิบห้า ปี เธอนั้นเป็นคนไม่มีอารมณ์ขัน ไม่เคยเดท ไม่เคยมีแฟน จนเธอเริ่มคิดว่าชาตินี้ เธออาจจะไม่มีสิทธิ์โดนเจาะไข่แดง ลีน่ามีเพื่อนสนิทอยู่ด้วยกันสองคน คือแคโรและเทีย สาวเปรี้ยวสองคนนี้มีนิสัยที่แตกต่างกับลีน่าโดยสิ้นเชิง แคโรเป็นผู้หญิงตัวใหญ่ที่มีความมั่นใจในตัวเองสูง จึงมักจะมีชายหนุ่มมาให้เธอได้กินพอหอมปากหอมคอ ในส่วนของเทีย เธอก็เป็นสาวแซ่บเช่นกัน ซึ่งเพื่อนๆก็ต่างเชียร์ลีน่าให้เธอมั่นใจในตัวเองซะบ้าง และไปหาผู้ชายมาเปิดซิงสักครั้งจะดีกว่า ตกตอนเย็น สามสาวก็พากันไปนั่งเล่นแถวแถวมินิมาร์ท ทันใดนั้นเอง สองหนุ่มสุดฮอตก็ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาพอดี สองสาวเพื่อนซี้ของลีน่าก็ไม่รอช้า พวกเธอเดินเข้าไปทักทายหนุ่มๆ และเล่นหูเล่นตาใส่ทันที ในส่วนลีน่าเธอก็ทำได้แค่มอง เพราะเธอไม่กล้าเข้าไปพูดคุย เพื่อที่จะทำความรู้จักกับหนุ่มๆเลย พอได้เวลากลับบ้าน สองสาวก็เมาเรื่องหนุ่มๆกันอย่างสนุกปาก ซึ่งลีน่าก็ทำได้แค่ฟังเพลินๆ เพราะว่าเธอนั้นไม่มั่นใจในตัวเอง ในตอนเช้า ระหว่างที่สามสาวอยู่ที่โรงเรียน และกำลังทานมื้อเที่ยงด้วยกัน ลีน่าก็เหลือบไปเห็นหนุ่มหน้าตาดีคนหนึ่ง เธอก็รู้สึกเหมือนโดนมนต์สะกด และตกหลุมรักหนุ่มคนนี้เข้าอย่างจัง เพื่อนได้สังเกตเห็นสีหน้าของลีน่าเลยมองตามไป พร้อมกับบอกว่าเด็กหนุ่มคนนั้นเป็นเด็กใหม่ และเพิ่งจะอยู่ชั้นม หนึ่งเท่านั้น ลีน่ารู้สึกปลื้มรุ่นน้องคนนี้มาก แต่เธอก็ต้องเก็บอาการเอาไว้ก่อน พอหมดคาบเรียน แคโรได้เอ่ยปากชวนลีน่าให้ไปปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนของเธอในวันศุกร์ ซึ่งลีน่าก็รีบตอบตกลง เพราะเธอก็อยากจะไปเปิดหูเปิดตา พอถึงวันศุกร์ สามสาวก็ดื่มด้วยกันที่บ้านเพื่อน แต่ทว่าลีน่าก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องแอลกอฮอล์สักเท่าไหร่ เพราะไม่ถึงสามนาที เธอก็ต้องออกมาอาเจียนอยู่นอกบ้าน แต่ทว่านั่นก็เหมือนจะเป็นพรหมลิขิต เพราะหนุ่มน้อยที่เธอหมายปอง ดันจูงจักรยานผ่านมาแถวนี้พอดี เขาเห็นลีน่ากำลังอาเจียนหมดไส้หมดพุง ก็เลยถามว่ามีอะไรให้ช่วยไหม ด้วยความเมา ลีน่าจึงเอ่ยถามชื่อของเขา และเธอก็ได้รู้ว่าเขาชื่ออีวา หลังจากนั้นลีน่าก็ใจกล้าบ้าบิน จึงเข้าไปจูบกับอีวา โดยที่ไม่สนใจเลยว่าเด็กหนุ่มคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ ในตอนเช้าลีน่าก็ไปเรียนตามปกติ และกำลังนำของไปเก็บที่ตู้ล็อกเกอร์ เพื่อนของเธอก็ถามไถ่ถึงเมื่อคืน ว่าเธอนั้นกลับบ้านยังไง แต่ลีน่าก็ไม่ได้ตอบ ในระหว่างนั้น อีวาก็ได้เข้ามาทักทาย และถามลีน่าว่าเธอดีขึ้นหรือยัง แต่ด้วยความที่ลีน่าค่อนข้างอาย ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ลีน่าก็เลยตอบปัดๆ แถมยังด่าว่าอย่ามายุ่งกับเธอ นั่นจึงทำให้อีวาหน้าเสีย เขาจึงรีบเดินหนีทุกคนไป ซึ่งลีน่าก็มารู้สึกผิดในตอนหลังที่เธอดันไปพูดแบบนั้นกับอีวา หลายวันถัดมาเพื่อนซีก็ทำการจับคู่ให้กับลีน่าให้เธอนั้นลองคบหากับแดนเพื่อที่จะได้มีแฟนอยู่ในกลุ่มเดียวกันลีน่าก็ไม่ค่อยชอบแดนสักเท่าไหร่แต่เธอก็ยอมยอมคุยไปก่อนเพราะไม่รู้จะปฏิเสธยังไงพวกเขาทั้งสองคู่ไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งที่ร้านนั้นดันมีอีวาและพ่อของเขามากินด้วยพอลีน่าเห็นอีวาอีกครั้งเธอก็เลยพยายามเบี่ยงเบนความสนใจและถามกับแดนว่าชอบดูหนังไหมซึ่งแดนก็รีบตอบตกลงเขาก็เลยไปดูหนังกับเธอ หลังจากดูหนังเสร็จแดนก็มาส่งลีน่าที่บ้านซึ่งก่อนที่จะแยกย้ายแดนก็ขอจูบลีน่าก่อนกลับบ้านโดยที่ลีน่าเธอก็ฝืนฝืนจูบกับเขาไป และก่อนที่ลีน่าจะเข้านอนเธอก็จินตนาการภาพในตอนที่แดนอยู่ในชุดเซ็กซี่พร้อมๆกับที่เธอตกปลาอยู่บนเตียงไปด้วยแต่ทว่าเธอกลับไม่รู้สึกฟินแถมไร้อารมณ์และยังหงุดหงิดเพิ่มขึ้นอีกด้วยนั่นก็เป็นเพราะว่าเธอไม่ได้ชอบแดนเลยแม้แต่น้อย เช้าวันถัดมาเพื่อนๆก็พยายามยัดเยียดให้ลีน่าลองคบหากับแดนไปก่อนเพราะว่าเขาก็อาจจะเป็นแฟนกับเธอได้ซึ่งลีน่าก็ไม่ได้ตอบอะไร และในคืนนี้เทียกับลีน่าก็ได้พากันไปหาหนุ่มๆและไปเร้าโลมกันที่บ้านของพวกเขาพอไปถึงก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงเทียและแฟนก็จูบกันอย่างดูดดื่มในส่วนของลีน่าก็ได้แต่นั่งมองเพื่อนจนเธอนั้นรู้สึกอึดอัดแดนก็เลยพยายามจูบกับลีน่าและพากันไปต่อที่ห้องพอไปถึงที่ห้องของแดนแดนก็อยากจะฟัดลีน่าใจจะขาดโดยที่ลีน่าก็ยังไม่พร้อมที่จะโดนเปิดซิงเธอจึงรีบนำมือของตัวเองมาสไลด์หนอนให้กับแดนจนแดนนั้นเสร็จภารกิจพอแดนเสร็จสมอารมณ์หมายเขาก็อยากจะทำให้ลีน่าบ้างแต่ลีน่าก็บอกว่าไม่ต้องทำพร้อมบอกว่าเธอนั้นกำลังแดงเดือดในคืนนี้ลีน่าก็เลยรอดตัวไป ทั้งคู่ยังไปด้วยกันอีกหลายครั้งแต่เธอก็นำมือมาช่วยแดนทุกครั้งพร้อมกับอ้างว่าเป็นประจำเดือนมาโดยตลอดพอบ่อยๆครั้งเข้าเธอก็ต้องเปลี่ยนแผนเพราะจะโกหกทุกครั้งก็ทำไม่ได้แต่ลีน่าก็มีแผนใหม่คือแกล้งบอกว่าเธอถึงสวรรค์เรียบร้อยแล้วเพื่อจะไม่ให้แดนจับน้องสาวของเธอซึ่งนั่นก็นับว่าเป็นวิธีที่ฉลาดเลยทีเดียว แดนได้บอกกับลีน่าว่าอีกไม่กี่วันจะเป็นวันเกิดของเขาและเขาก็ขอเธอเรื่องเดียวนั่นก็คือวันนั้นเขาจะต้องเจาะไข่แดงของเธอให้ได้ วันถัดมาทุกคนก็มาเรียนตามปกติและซ้อมประสานเสียงกันอยู่พอจบคลาสเรียนทุกคนก็เดินออกจากห้องซึ่งลีน่าก็ตัดสินใจทักอีวาเพราะเธอก็อยากจะคืนดีกับเขาแต่อีวากลับไม่ฟังแถมยังจะเดินหนีและบอกกับเธอว่าคราวหลังให้ไปอ้วกไกลๆเขาด้วย ลีน่ารู้สึกเสียใจเรื่องอีวาเธอจึงหันมาชอบแดนมากยิ่งขึ้นและพร้อมที่จะมอบของขวัญวันเกิดให้กับเขาแต่แดนก็ทำเสียเรื่องเพราะเขากินเหล้าเยอะมากไปซึ่งตอนกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มแดนก็ดันอาเจียนออกมาจนเลอะลีน่าเละเทะไปหมดทั้งคู่ก็เลยหมดอารมณ์นั่นจึงทำให้ลีน่ายัง virgin แต่เธอก็ตกลงกับแดนว่าจะลองเล่นจ้ำจี้กันอีกครั้งหลังงานวันคอนเสิร์ตสุดท้ายพวกเขาก็มีอะไรกันจนได้แต่ลีน่าก็รู้สึกเซ็งสุดๆเพราะเธอไม่มีอารมณ์ร่วมเลยแม้แต่น้อยแถมทางด้านของแดนนกกระจอกยังไม่ทันกินน้ำเขาก็นอนเป็นผักไปเสียแล้ว รุ่งเช้าเพื่อนๆก็ถามถึงเรื่องลีน่ากับแดนเธอเลยยอมรับกับเพื่อนว่าเล่นจ้ำจี้ด้วยกันแล้วซึ่งเทียก็ดีใจและบอกว่าช่วงซัมเมอร์ให้ลีน่ากับแดนไปเที่ยวด้วยกันที่บ้านพักตากอากาศ พอหมดคาบเรียนลีน่ารู้สึกไม่สบายใจเธอจึงนั่งคิดอะไรเพลินๆอยู่คนเดียว พอดีกับที่อีวาเดินผ่านมาเห็นลีน่ากำลังนั่งเศร้าบวกกับเขารู้สึกผิดที่ไปว่าเธอในวันนั้นเขาก็เลยเดินเข้ามาคุยด้วยพวกเขาคุยกันได้ไม่กี่คำแต่กลับมีความรู้สึกคุยกันถูกคอนั่นจึงทำให้เรารู้ว่าลึกๆแล้วลีน่าหลงรักอีวาเป็นอย่างมากและก่อนจะไปอีวาก็ได้ให้เธอยืมแผ่นซีดีไว้ด้วย พอลีน่ากลับมาบ้านเธอก็จินตนาการภาพตอนที่อีวาได้อยู่กับเธอเหมือนแจ็คกับโรสที่อยู่บนเรือไททานิกพร้อมๆกับที่ลีน่าตกปลาอยู่บนเตียงไปด้วยและเธอก็เสร็จภารกิจอย่างมีความสุข ลีน่าหาเรื่องจะไปเจออีวาเธอเลยเอาแผ่นซีดีที่อีวาให้ยืมไปคืนที่บ้านแต่แม่ของอีวาบอกว่าอีวาไปเที่ยวกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าดันยานั่นจึงทำให้ลีน่าหึงมากจนเธอคิดไม่ตกทั้งวันทั้งคืนซึ่งเธอก็เริ่มรู้หัวใจตนเองว่าตัวเองรู้สึกดีกับอีวามากกว่าแดน พออีวากลับมาลีน่าก็ไปดักรอเขาและถามว่าเขาหายหน้าหายตาไปไหนตั้งหลายวันอีวาก็ตอบว่าเขาไปทัวร์กับคณะประสานเสียงมาพอถามไถ่กันได้แป๊บเดียวทั้งคู่ก็ต้องแยกย้ายกันไปก่อน และเมื่อลีน่ากลับมาบ้านเธอก็ยังตกปลาอยู่บนเตียงอีกเช่นเคยพร้อมกับจินตนาการภาพตอนที่อีวากำลังนั่งกินองุ่นทันใดนั้นแม่ของเธอก็เคาะประตูห้องและได้บอกกับลูกสาวว่ามีชายหนุ่มที่ชื่อแดนมาหาแดนได้เอาของขวัญมาให้กับเธอซึ่งมันก็คือน้ำมันมวยเพื่อให้เธอเก็บเอาไว้นวดเขาเวลาที่อยู่ด้วยกันซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจว่าแดนคิดอะไรอยู่ถึงเอาน้ำมันมวยมาเป็นของขวัญให้กับลีน่า ลีน่าเริ่มทนไม่ไหวอีกต่อไปเธอจึงไปปรึกษาเพื่อนซี้ของเธอเพราะว่าเธออยากจะเลิกกับแดนเทียก็หัวเสียมากๆเพราะเธอวางแผนช่วงซัมเมอร์ไว้หมดแล้วแต่แคโรก็เข้าใจและบอกให้ลีน่าไปพูดกับแดนให้รู้เรื่อง ลีน่าก็ไปหาแดนเพื่อที่จะบอกเลิกเขาแดนหงุดหงิดเสียใจและร้องไห้ออกมาลีน่าก็เลยรู้สึกผิดเธอจึงเข้าไปกอดเขาซึ่งแดนก็เข้ามาจูบเธอและขอมีอะไรด้วยกันครั้งสุดท้ายลีน่าก็เลยยอมตอบตกลง พอทั้งสองเสร็จภารกิจแดนกลับไม่ได้ใส่ถุงยางพร้อมกับบอกว่าเขาดึงออกมาทันซึ่งในฉากนี้ผมอยากแนะนำให้ทุกคนใส่ถุงยางเพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะครับลีน่าหัวเสียมากและเธอก็รู้สึกกังวลจึงรีบวิ่งหนีออกไปจากที่นี่เธอกลัวว่าตัวเองจะท้องจึงร้องไห้อย่างน่าสงสารและได้แต่เฝ้ารอคอยให้ประจำเดือนมาในทุกๆวัน ลีน่าเหม่อลอยจนไม่อยากจะคุยกับใครแม้กระทั่งเพื่อนซี้ของเธอเองสุดท้ายเธอก็ตัดสินใจสารภาพความจริงกับแม่โดยที่แม่ก็ไม่ได้ว่าอะไรเธอแถมยังซื้อที่ตรวจครรภ์มาให้ตรวจอีกด้วย จนในวันหนึ่งเธอรู้สึกกังวลมากจนฉี่ไม่ออกแม่ก็เลยบอกให้เธอลองอาบน้ำอุ่นดูในที่สุดประจำเดือนที่เธอรอคอยก็กลับมาส่งผลให้ลีน่ากับแม่กอดกันร้องไห้ดีใจและรู้สึกโล่งอกในทันที หลายวันถัดมาลีน่าก็ตัดสินใจเลิกกับแดนเด็ดขาดและเธอก็ไปหาอีวาที่บ้านเธอได้บอกว่าเธอรักอีวาและขอเขาเป็นแฟนในจังหวะนั้นลีน่าก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาเธอก็ตั้งตัวไม่ทันและคิดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นแฟนของอีวาเธอจึงรีบเดินหนีออกมาจากที่นั่นในทันที พอตกกลางคืนขณะที่ลีน่าคุยโทรศัพท์กับเพื่อนเพื่อนก็ได้สั่งให้เธอรออยู่ที่บ้านและแล้วความจริงก็ถูกเปิดเผยเพื่อนสาวได้พาอีวามาหาลีน่าและอีวาก็ได้มาเฉลยกับเธอว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นเพื่อนแม่ของเขาซึ่งเธอก็มีอายุสามสิบเอ็ดแถมมีสามีและลูกๆแล้วลีน่าที่ได้ฟังถึงกับหลุดขำเพราะเธอเข้าใจผิดมาตลอดว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นแฟนของอีวา และอีวาก็ถามว่าจำได้ไหมที่เธอเคยมาสารภาพรักกับเขาเพราะวันนี้เขาจะมาบอกแบบเดียวกันแล้วทั้งคู่ก็จูบกันอย่างมีความสุขพร้อมกับพากันไปเต้นรำและหนังเรื่อง Bitter Sweetheart สองพันเจ็ด ก็จบลงแบบ Happy Ending แต่เพียงเท่านี้ครับ หนังก็สรุปได้ว่าลีน่าที่ไม่เคยพอใจในชีวิตตนเองท้ายที่สุดเธอก็เริ่มมองเห็นคุณค่าในตัวเองและผู้หญิงก็ไม่จำเป็นต้องเปิดซิงกับใครเพื่อที่จะแลกกับความรักที่ได้มาเพราะว่าความรักที่แท้จริงคือการอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขต่างหากเป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ผมหวังว่าทุกคนจะรู้สึกดีกับหนังที่จบแบบนี้บ้างนะและถ้าคุณชอบหนังเรื่องนี้ก็สามารถกดไลค์หรือแชร์ให้เพื่อนๆของคุณดูได้นะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็สามารถกดติดตามไว้ได้ครับแล้วเดี๋ยวผมจะหาหนังสนุกๆมาให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ